เยอะ โอ้ รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ เราเดินดูหลายๆร้านดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านนะครับ ตามติดชีวิตครูครับ โดยคุณครูทินกรเมืองน้ำดำนะครับ วันนี้ เป็นวันปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ วันนี้ปีใหม่นะครับ เป็นวันดีถือว่าเป็นฤกษ์งามยาม <laughs> ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้คุณครูทินกรครับจะ เอ่อทำบุญปล่อยปลานะครับ ตอนนี้กำลังตามหาปลา <laughs> หาซื้อปลาครับ ซื้อปลามาปล่อยนะครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ที่ คลองหลวงนะครับ จะไปซื้อที่ตลาดไทย นะครับ เป็นไงนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เจอตลาดปลา น่าจะพอได้อยู่พอสมควร ตอนนี้เรามีงบ ประมาณหนึ่งพัน ไม่ประมาณหรอกครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะมาซื้อปลาไปปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ปลาอะไรนั้น หรือมีปลาที่เราจะต้องการซื้อหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญก็ต้องมีพกเจล ล้างมือครับ แล้วก็นี่ครับ หน้ากากอนามัย ไปเลยครับ ปลา เยอะ ตรงครับ ปลาตัว ปลาปลาปลา จับ ไปตัวมันใหญ่ เอานี่ตัวหนึ่ง เขาอยากไปอยู่กับเราปล่อยธรรมชาติ เดี๋ยวนะครับ ร้านแรกเดี๋ยวเราถามกัน
เอาไหมครับสี่สิบบาทเลยครับ
โอ้โห รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับราคาเดียวกันเลย
อ๋อเดียวหมดเลย เดี๋ยวเราลอง เราเดินดูหลายๆร้านดูนะครับ เจอแล้ว เราต้องไปซื้อปลา ซื้อปลาเข็ง ตอนนี้เรามีเงินอยู่พัน หนึ่งพันสองร้อย เราจะซื้อปลาอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปไปถาม ปลาที่เขาเข็นมาเมื่อกี้ ปลาปลาหมออ่ะปลาหมออยู่ไหนครับ เขาเข็นไปทางโน้นอ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันไหม ครับ ตามไปดูกันไหม สามร้อยสิบห้าบาท สามร้อย ร้านเนี้ยโอเคถูกสุด แล้วก็ตัวเล็ก เหมาะที่จะไปปล่อย โลนึงได้ได้หลายตัว ฝากไว้ก่อน น้องครับ น้องครับเลือกปลาช่อนให้หน่อยครับ เอาเอาห้าโลครับ ห้าโล ตัวเป็นๆหน่อยนะจะไปปล่อย ห้าโลครับ พอไหม ไอ้สามโลแล้ว หมดไปสามร้อยสิบห้าบาท ขอบคุณ ตากล้องมือหนึ่งของเรานะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้ามา กำลังงัวเงียอยู่เลยครับ
ยังไม่ยังไม่ได้นอนครับ
วันนี้อากาศเย็นนะ วันปีใหม่อากาศเย็นเย็น ตัวที่ทรงพระเกษมสำราญอยู่ ตัวพระเกษมสำราญครับ <laughs> แต่ว่ายังสบายดีอยู่ ผมบอกเท่าไหร่นะเมื่อกี้กี่โลนะ เอาห้าโลใช่ไหม เอาหกเลยนะครับ
ไม่ได้ยินเลย
เอาห้าก็ห้า ห้านั่นแหละเดี๋ยวไม่ได้ปลาดุก เจ็ดห้าเนาะ ห้าโลเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดห้าสามห้า ห้าห้ายี่สิบห้า สามร้อย เจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าไม่มีห้าบาท เจ็ดสิบ ได้แล้วสามร้อยเจ็ดสิบห้า คิดรอเลย แล้วก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ น้องเอาปลาดุกอีกครับ โอเค ใส่เหลี่ยมเลย คนกับปลา จับใส่ถุง จับใส่ถุงวะครับ เจอแล้วครับ เขาจะให้ไปปล่อยไหมเนี่ย น่าจะให้เนาะ เดี๋ยวเราไปด้วย
ครับครับ ใส่ถุงนะครับ
เอาไปไหนครับเนี่ย เอาเอาไปปล่อยได้ไหมอ๋อ ขอไปปล่อยได้ เขาจะมีชีวิตรอดแล้วครับ เจอปูตัวเขื่องอยู่ในอ่าง น้องเอาอีกห้าโลครับ ครับ จ่าย จ่ายเงินไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวยกไปรถ มัดมัดยกไปนะครับ
ครับครับ
นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ปลามาเรียบร้อยแล้วครับ ได้ปลาปลาดุก ปลาช่อน แล้วก็ ปลาหมอ ปลาหมอได้ ได้แค่สามโลเองครับ เพราะว่ามันแพง โลละตั้งข้าวสิบบาท นะครับ แล้วก็ปลาช่อนได้มาห้าโลครับ โลละหกสิบ ก็เอ้ยหก ใช่ไหมเอ้ยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อ๋อแพงมากเลย เราก็จะได้ปลาดุกเยอะหน่อย <laughs> ปลาดุกได้ตั้งสิบสี่โลครับ โล แค่สี่สิบบาท นะครับ เราต้องการปริมาณครับ เราไม่ต้องการ เอ่อว่าจำนวนน้อย เพราะว่าเขาหนึ่งชีวิตก็ต้องรอดตายครับ ต้องเอาตัวเล็กๆ ก็จะได้ เยอะๆนะครับ ชั่งกิโลแล้วก็จะได้หลายตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่กะละมัง แล้วก็จะไป สวดมนต์อุทิศบุญส่วนกุศลให้เขาด้วยนะครับ ยังเราเขายังไม่ตายหรอกแต่ว่าเราจะต้องสวดมนต์ แผ่เมตตานะครับผมก็ จากนั้นก็จะไปปล่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่วัดเลยนะครับ เราจะไปใส่กะละมัง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่วัดนะครับ ครับเราก็มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาปลามาใส่กะละมัง พร้อมที่จะไปปล่อย เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งก็จะสวดมนต์ให้เขานะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะ เอาถุงนี้ออกมาก่อนครับ ยังมีถุงข้างในอีก อืมอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
อืม
ตัวนี้ ครบยังครบยัง เจอปลาช่อน อืม อืม ปลาช่อน
โอ้โอ้โอ้
ก็ ปลาช่อนชอบกระโดด ปลาเข็งครับ สามโลแค่นี้ กับปูตัวหนึ่ง ปลาก้ามโขงครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ก่อน
เอ้า
เอาน้ำใส่
พอแล้วครับเดี๋ยวกระโดดออกครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนปล่อยกันนะครับ
กลับบ้านเมื่อไหร่อย่าลืมหน้ากากอนามัยนะโยมนะล้างมือบ่อยๆเว้นระยะสังคม
นะครับ นะครับตอนนี้เรามาถึงวัดมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มูล
นะอย่าเข้าไปที่โคจรคนเยอะๆต่อไปที่กรวดน้ำรับพรนะลูกนะกรวด
ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยปลาครับ ปล่อยกันเลยครับ
จับน้ำกันเฮาทุก
น้ำรับพรเป็นภาษา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเด้อมาเด้อจับกัน โอ้ ยมันชนะเจ้าคุณ
เอาหอมบังกล้อง
กล้อง น้อง
โอเค
ขอนี้นะ
จับพวก
แม่มามาจับมือกันห้องมาเนี่ย มาไม่ได้ขวัญ
เออไงเจ้า อามให้เจอหน้าเด้อเด้อให้คู่ที่ทรงรูปให้หน้า
อะไร อ๋อเกิดชนะเกิดเป็นคนเด้อไปไปตามทางที่เดิมหมดทุกคนเด้อ
ที่เคยกินเคยทานก็ให้
โอ้โหที่กรรมไม่
ตลอดปลอดภัย ไปใส่มาใส่ไก่จะ ไปตลอดปลอดภัย
ยืนยาวเด้อ
เอามาอยู่จังซี่มาอยู่จังซี่
เออมันก็จะเห็นพี่น้อยมาพี่น้อย
เอาละกล้องมา
เอ
เออ
เด้ออายุยืนยาวเด้อ
เกิดชนะที่ต้องเกิดเป็นคนเลยนะ
เอามันปล่อยฮะ เอามันปล่อยฮะ
ไม่ได้จานมา
ครับ อ่ะไปเอาไป
ปล่อยให้ม่อนปล่อยตัวนี้
ปล่อยน้ำกันม่อนน้ำม่อนน้ำม่อน
ม่อนปล่อยน้ำกันน้ำปลาน้ำหน้า
อ้าวคุณเทียนใจ
สาม
สองสามเลย เด้อที่กินไปค่ะเราโหสิกรรมกัน
เอาคนนะ เอามีตัว มีตัวนั่นพร้อมเหรอ
มากินปลา
อะไรครับ จระเข้ครับ
เออ
ไปโทรศัพท์เขาเลยนะ
ซุ่มเข้าไปด้วย ครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอให้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ